มาแล้ว
อ่าเข้ามา
โอ
เฮ้ยเสียงดังอ่ะ
้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีทิพย์
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีคร
ะ เยั
บ
้
วันนี้ใครสนใจสินค้าไหนก็ติดต่อได้เลยนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้
เออ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีตอนนี้สิบเก้าคนแล้ว
เย
ฝากกด้ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ห้าสิบกว่าคนแล้ว ร้อยคนแล้ว
ร้อยกว่าคนแล้ว
ร้อยกว่าแล้วเย
เย้้ วู้
สวัสดีนะคะพวก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรานักแสดงจากคุ้งเสน่หาค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะทีละคน
ค่ะ chingching kkharittha ค่ะรับบทเป็นมารสีค่ะ
ค่ะ
ไป
กล้องดูแบบ
ไป
อะไร
เอาโทษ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 คนต่อไป
ใช่ไปคนต่อไปคนต่อไป
คนออกไปอ๋อค่ะแป้งสลันฉัตรค่ะรับบทเป็นดอกเอื้องค่ะ
สวัสดีครับนีโน่กิตสพลครับรับบทเป็นวิชาญครับ
นะ ผมบิวณัฐพลครับ รับบทเป็นอานนท์ครับ
อ่าเฮ้ยอนนท์อย่างเดียวเหรอ
โอ้ย ไอ้เงียบกริบเลยเป็นพี่ไม้ด้วย นี่นะ
เอ้ย
อ่าวันนี้มีอะไรมาแจกแฟนๆโชว์หน่อย
วันนี้เรามีปฏิทินใช่ไหม
อืม
สมุดไดอารี่
พร้อม สมุด
อ๋อ
สมุดไดอา
ไดอารี่
สมุดไดอารี่เนี่ยมี
รี่
พร้อมอันนี้
เนี่ยเห็นปฏิทินเนี่ยเขียน
พร้อมลายเซ็นพวกเรา
อ่าอ่า
ใช่
รีวิวรีวิวหน่อยสมุด
ค่ะ
อ่ะ
ไดอารี่เป็นไง
มา
สมุดไดอารี่นะคะก็จะมี
นี่
ไดอารี่อ่ามีปฏิทิน
อ่าวันที่มีปฏิทิน
เราไม่โชว์ปกก่อนนะ
เป็นช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
อ่
ใช่ครับ
สวย
า
ก็จะมีรูปพวกเราอยู่ในนั้น
มาก อืม
ใช่ใช่ใช่
หาซื้อได้ไหม
หาซื้อไม่ได้เพราะว่ามีแจกได้อย่างเดียว
อ่
ใช่
สวย
า อ่า
สวยมาก
เฮ้ยเฮ้ย
สวย
อ่าเดี๋ยวเรา
เอ้ยเอ้ย
มาก
จะเซ็นเซ็นกันเลย
เซ็นสดๆให้แฟนๆหน่อย
ขอดูหน่อยดิ
ใช่ วันนี้มีแจกแค่สิบ
อยากรู้ว่ามีตัวเองไหม
สิบรางวัล
มีมี
นะคะ
นี่หรอ
ทำยังไงถึงแฟนๆจะได้
ก็เราต้องบอกความประทับใจในละครคุ้งเสน่หานะคะกับตอนแรกที่เราชมไปนะคะ
นี่
อืม
พิมพ์เข้ามากันได้เยอะๆเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวทีมงานจะเป็นคนเลือกนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับเอ่อไดอารี่พวกนี้ไปค่ะ
มีทั้งหมดกี่รางวัล
ใช่
เย้
ครับสิบ
สิบ
สิบ
รางวัล
สิบรางวัล
รางวัล
รางวัล
สิบรางวัลเท่านั้นนะครับ
พิมพ์กันมาเยอะๆเลย
อ่าบิวทวนคำถามหน่อยทวนคำถามหน่อยบิว
พิมพ์เข้ามานะ ครับผม
ทวน
บอกความประทับใจในละครคุ้งเสน่หานะครับใครพิมพ์มาดีที่สุดก็จะได้รับไดอารี่ช่องช่องเจ็ด เอส ดี
ชัดชัดชัด
จ้องจ้อง
อ่า
นั่นแหละครับได้รับไดอารี่ไปครับ
เซ็นลายเซ็นกันหน่อยเซ็นลายเซ็นกัน
เซ็นเลยครับ
มาเดี๋ยวเราเซ็นกันสดๆ
หน่อย
อ่า
เลย
อ่ะระหว่างเซ็นให้แต่ละคนเล่า
มาครับ
character ของตัวเองให้แฟนๆฟังหน่อย
ครับผม
มาลาสีอะคะมาสีเริ่มที่มาสีมาสีก็จะเป็นคนสวย
character คือคนสวย
อ่า แซบแซบ
character คือเป็นคนสวยและเป็นคนแซ่บปากปากปาก
อืม ปาก ปากแจ๋ว
ปากแซ่บ
เอ่อคอมเมนต์เขาบอกว่า คนสวยให้คนอื่นเขาพูด
ไม่มีเลยสักคอมเมนต์
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอกน้องให้นะโอเคครับ
ก็คือจะเป็นคนสวยสวยที่สุดในคุ้งน้ำราชโดแล้ว
เออ
อื ม
เอ๊ะยังยังไม่ฟังอีก
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรพิมพ์มา
ฮะ อะไรเนี่ยไอมานัทบุญเขตอะไรสักอย่างเนี่ย
มาราสีสวยมาก
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะเออใช่
ใช่
อ่าต่อไปค่ะคุณแป้ง
เออ ค่ะแป้งนะคะรับบทเป็นดอกเอื้องนะคะเมื่อกี้เห็นมีคนถามว่าร้ายหรือเปล่า
อืม
เออเป็นคนตรงๆดีกว่าเปิดเผยคือเราชอบพี่วิชาญอะไรอย่างนี้เราก็แค่กันกีดกันทุกคนไม่ให้มายุ่งกับพี่วิชาญค่ะก็แอบร้ายเบาๆใช่
พี่วิชาเป็นของสีคนเดียวเท่านั้น
เออแย่งกันหนึ่ง
เออ ตายแล้ววันนี้ปกติจะต้องมีคนมาช่วยว่าน้องมารสีเพราะว่าปากสู้เขาไม่ได้ <laughs> หมายถึงในเรื่อง
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยพี่แป้ง เธอดูมีพิรุษนะ
เออ อ๋อ นั่นแหละ ใช
ครับผมนีโน่กฤษพลนะครับในเรื่องรับบทเป็นวิชาญนะครับวิชาญขวัญอยุธยาตาม
่
character ก็คือเป็นพระเอกลิเกอยู่คณะดวงชีวันขวัญอยุธยานะครับแล้วก็เล่นคู่กับอ่านางเอกดอกเอื้องดอกเอื้องทุ่งรวงทอง
ครับ อื้อหือ
นะครับผม ก็ character ก็จะเป็นคนที่
เต็มยศ
อ่าในในคุ้งน้ำเขาก็จะบอกกันว่าเราเป็นซุปตาใช่ไหมเป็นซุปตาในคุ้งน้ำ
ใช
อื่
พระเอกลิเกนะครับแล้ว
ม
ดูสิ
ก็ มีแต่คนชอบ
นี่นี่ก็ชอบนี่ก็ชอบ
<laughs> ครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นคนที่รักษาน้ำใจทุกคนดีกว่า
อุ๊ย
ก็เลยไม่กล้าที่จะแบบปฏิเสธความรักของแต่ละคนออกไปมันเลยทำให้เราดูรู้สึกว่าเป็นคนเจ้าชู้
ใช่
อ่า
แต่จริงๆแล้ว
อืม
เป็นพระเอกจ้ะ
อ้าว
แหมเวลาสีช่วยเนี่ยเป็นไงครับ
ผ่านไปเลยไม่ต้องแนะนำตัวแล้วผมก็ผ่านไปเลย ครับผมครับผมก็บิวณัฐพลนะครับรับบทเป็นเอ่ออานนท์นะครับหรือหมวดอานนท์ครับในเรื่องก็ character ก็จะเป็นผู้หมวดนะครับที่จะไปสืบคดีที่เอ่อราชโดครับไปสืบคดีที่ราชโดก็ปลอมตัวไปเป็นไม้
อืม
ก็ character ก็จะทะเลนทะเลนขี้เล่นตลกครับ
แล้วมีคนชอบเยอะไหม
ครับ ไม่มีครับไม่มีใครชอบผมเลย
อุ้
มีเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเห็นความดีที่เราทำแล้วเขาก็จะชอบเราเองครับ
ย อ่าโอ
อ่าใช่
ครับผม
เคตอนนี้แฟนๆเริ่มเข้ามาเยอะแล้วทวนคำถามนิดนึงบิววันนี้เรามีอะไรมาแจก
พูดไม่รู้เรื่องยังจะให้ผมทวนอีกแล้วครับ ไปพี่แป้งพี่แป้งทวนให้หน่อยเร็ว
ค่ะอ๋อ
อ่าอ่าทวน
ชวนค่ะอ่าค่ะอยากให้ทุกคนนะคะชวนบอกความประทับใจในละครคุ้งเสน่หานะคะว่าประทับใจอะไรบ้างในเรื่องก็มีของรางวัลมาแจกค่ะก็เป็นสมุดไดอารี่นะคะจากทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะมีแค่สิบเล่มเท่านั้นนะคะ
เย
รีบมาแสดงความคิดเห็นเยอะ
้ เย
เช้นบอกว่าประทับใจที่นักแสดงสวยหล่อทุกคน
เออ
ๆอืม
ถ้าพิมพ์แบบนี้ได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
อ่าทีม
เอาเยอะเอาเยอะ
เอามีมาแล้วมาแล้ว
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
เอาอีกแล้ว
ให้คนอื่นเขาพูด คุณอะไรเนี่ย
เป็นไรคุณอะไร
คุณสุลต่านคุณสุลต่าน
เอ่อคุณศาสตร์สุลต่าน
อ่าแล้วแป้งล่ะประทับใจอะไรเนี่ยลองตอบคำถามหน่อย
มามาเรื่อยๆเลย
ค่ะแป้งเหรอคะแป้งประทับใจจริงๆประทับใจหลายอย่างมากประทับใจเออ
เออ
ลิเกที่เราเล่นกันด้วยได้ใส่ชุดทรงเครื่องแล้วก็ประทับใจ
อืม
ยุค ยุคสมัยเสื้อผ้านักแสดงแต่ละคนและที่สำคัญนักแสดงสวยหล่อมากค่ะ
อืม ด้านหลังผู้ชายสองคน
ผมเหรอ
ไม
หยอกหยอก
่
หยอกหยอกหยอกกัน
เรามาสร้างสีสันให้กอง
ใช่ครับ
สีอาจจะเยอะไปนิดนึง
ค้างปะ
ค้าง
ค้างไหม
ค้างไหม
ทำไมค้างอ่ะ
ค้างไหม
ค้างนิดนึง
เหมือนเน็ตใช่ไหมครับ
อ๋อขอ
ไม่จ่ายค่าเน็ตนะเนี่ย เครื่องใครเนี่ย เครื่องใครเนี่ย
เฮ้ยแม่แม่ไก่เข้ามา
เครื่อง
เครื่องช่อง
แม่ไก่เข้ามา
เครื่องใคร
เครื่องช่อง
อ่าแม่ไก่แม่ไก่
แม่ไก่เข้ามาดูสวัสดีครับแม่
แม่พองแม่พอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่พอง
จริงๆฝากขออภัยแฟนๆหน่อยถ้าค้างไปนิดนึง
สวัสดีครับแม่พอง
ค่ะ ถ้าค้างก็ เอ่อ พี่เขายังไม่ได้เติมเน็ตนะคะ <laughs> ฝากขอโทษทุกคนด้วยค่ะ เดี๋ยวจบ live นี้จะให้พี่เขาไปรีบเติมเน็ตนะคะ
โอเค
อ่าอ่าอ่าวันนี้เรามีเจ็ดคำถามสุดพิเศษอยู่ในกล่องเดี๋ยวให้ผลัดกันหยิบแล้วก็อ่านตอบคำถามไป
ครับ
อู่บ้าว
เลย
ว้าว
นี่เรา เราต้องเซ็นปะ
มา
เออเดี๋ยว
อืมเต้น
ใช่ต้อง
เราเซ็นกัน
เต้นเต้นอ่ะ
เซ็นค่ะ
อ่า
อ่ะเริ่มที่พระเอกเราเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่า
เป็นคำถาม
อ่า
เดี๋ยวพระเอกจับก่อนเลยนะครับ
อืม
อ่ะพี่โน่อ่านสิ
หมดเลย
ถามทุกคนนะครับ
ถามทุกคน
เห็นว่า เห็นว่าเรื่องนี้เป็นย้อนยุคมีกลิ่นอายความเป็นไทยสมัยก่อนคิดว่าเสน่ห์ของละครคุ้งเสน่หาคืออะไร
อ่า
อ่า
คืออะไรถามถามใคร
เสน่ห์ ถามทุกคน
ทุกคน
อ๋อถามทุกคน
เสน่ห์คือวิถีชีวิต
ถามทุกคน
ความเป็นบ้านๆ ความที่แบบเออเป็นชุมชนที่อยู่ริมน้ำนั่นก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของละคร
อืม อืม อ่า
อืม
โอเค
อืม
ช่วยกันตอบก็ได้
อ่านให้
เก่ง
นะช่วยกันตอบก็ได้เออ
อืมทุกคนต้องได้สี่
ใช่ค่ะ
อืม
ข้อแล้วค่ะไม่เหมือนกัน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเหมือน
ใช่
ใช่ชิงชิงเก่ง
chingching เลย
ไม่ใช่
<laughs> เหมือนน้องเลย
ใช่ใช่ค่ะเหมือนกันเลย
อ่ะแล้วเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มีศิลปะวัฒนธรรมเข้ามาสอดแทรกในละครของเราเช่นลิเกเป็นต้น
อ่า
สุด
ใช่
แล้วก็จะได้เห็นแบบเออ
ยอด
อะไรชุดลิเกที่เป็นอะไรนะทรงเครื่อง
อ่าชุดทรงเครื่องใช
ทรงเครื่อง
อ่า
่
ใช่เข้ามาในเรื่องนี้ด้วย
ใช่
แล้วก็ยังไปถ่ายที่วัดอรุณอีก
ใช่
อืม
ไม่น่าเชื่อคิดเหมือนกันเลยอ่ะ
ดีมาก เหมือนเหมือนอะไร
เออ
เฮ้ย
ภูมิใจทุกคนช่วยภูมิใจ
เออ
คิดเหมือนพวกเราเป๊ะเลย
วัน ไปถ่ายวัดอรุณเป็นยังไงบ้างมันเป็น
คือตอน
สวย
สวย
แรกไม่คิด
สวยนะ
มาก
สวย
ไม่คิดว่าไม่คิดว่าผู้จัดเราจะเล่นใหญ่ขนาดนี้
สวยมาก
จริงเหรอ
ตื่นเต้นมาก
อืม
อืม
คือคุณว่าใครเนี่ย
ไม่ใช่ ชม
ชม
อันนี้คือชมว่า
ชม
ชมว่ากองยิ่ง
ชมพี่เจี๊ยบ
ชม
ใหญ่
ใช่
พี่เจี๊ยบพี่พิมพ์
ใช่ว่าแบบว่าเล่นใหญ่มากแบบว่าเราไปถ่ายยกกองไปถ่ายที่วัดอรุณอ่ะไม่ใช่ใครจะไปถ่ายก็ได้นะ
อืม ใช่
ใช่
เพราะเป็นวัดหลวงด้วย
ใช่
อืม
ใช
อ๋อ่
แสดงว่าต้องอลังการมาก
อลังมากสวย
อืม
ฉากสวยโลสวยค่ะมั่นใจ
ใช่เห็นบรรยากาศงานวัดเหมือนเราย้อนยุคไปจริงๆเลย
ใช่ค่ะใช่
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
มีการแบบว่ามีไอไอติมปั่นที่แบบเด็กๆเรากินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมมีชิงช้าสวรรค์ด้วย
อ่าไอติมแท่งไอติมแท่งไอติมหลอดไอติมหลอดเหรอ
ไอติมหลอด
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่าคำถามต่อไปเลยค่ะ
อ่ะฟรีฟรีเอาไปเลยเดี๋ยวผมพี่ไม่ต้องยื่นให้ผมผมพูด
ใคร อ่าอันนี้ก็ได้
ต่อไปอ่ะอ่ะคำถามต่อไป
โอเคถามบิว
ถามน้องบิว
รู้สึกอย่างไรบ้างเรื่องนี้ได้มาร่วมงานกับชิงชิงและบทอานนท์ยากไหม
ตอบให้ดีนะตอบให้ดี
ตอบ ตอบอันหลังก่อนละกันว่าหมวดอันเออ บทหมวดอานนท์นะยากไหมจริงๆอะไม่ยากครับไม่ยากไม่ยาก
เออ อืม
แต่ยากตรงที่ร่วมงานกับ chingching ครับ
อ้าวยากยังไงยากยังไงยากยังไง
ต่อเล่นด้วยด้วยมันมันก็จะมียากด้วยแล้วก็ไม่ยากด้วยแล้วแต่บทบาทมันไปแบบเวลาอย่าง love scene อย่างเงี้ยเราเป็นเพื่อนกันเวลามันก็จะเขินกันเนาะเวลา
อืม
love scene แต่เวลาแบบ กัดกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเล่นเป็นตัวเองเลย chingching อะครับ
เฮ้ย
ก็จะบอกว่าจริงๆเล่นแบบปากจัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
อันนี้คือชม
อืมใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือชมว่าชิงชิง
ก็คือชมแหละ
เขาเล่นเก่งเขาเล่น
ชมเก่ง
อ่
เก่งไม่
แ
า
ไม่เชื่อว่าจะเล่น
อ
สบายใจละ
สมจริงขนาดนี้
สบายใจละ
โอเค
โอเคไป
ครับ
ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกัน
ครับ
ค่ะ
อ่ะไปต่อเลย
โอเคคำถามต่อไปเลยค่ะ
ขอเป็นคนอ่านแล้วทุกคนตอบเลย
ได้ให้น้องแป้งอ่านเลยใกล้
โอเค อันนี้ถามทุกคนนะคะ อยากให้เล่าถึงการทำงานร่วมร่วมกับค่าย Magic If ให้ให้ฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ๆอืม
ดี
ดี
ใส่ใจนักแสดงดีมาก
ใช่ค่ะ
อาหารอร่อยมาก
อืม
แล้วทำไมทุกคนต้องโยนมาที่หนูอะ
อ่ะให้ให้นีโน่พูดบ้างอ่ะข้างหลังเนี่ย
ยืนอย่างเดียวเลยไม่พูดเลยเราอะ
คือ
เน็ตติด
ไม่ให้น้องพูดไง คือมันเหมือนกับว่า ไม่ได้ไปทำงานนะครับ
อืม
มันเหมือนกับว่าเราไปหาครอบครัวแล้วก็ พี่พิมพ์พี่เจี๊ยบนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับ
เป็ด
พี่เป็ดพี่หวายคือทีมงานทุกๆคนน่ารักมากๆดูแลเป็นอย่างดีอาหาร
หวาย ใช่
ใช่เลย
ก็อร่อยด้วย
จริงหนูเชื่อว่าเขาอะรู้สึกว่าไม่ได้ไปทำงานเพราะเขารู้สึกว่าพอไปกองแล้วต้องไปชวนคนแบบไปนั่งสมาธิ
เออ
อีกนิดนึงคือเป็นมรรคทายกแล้วนะพี่โนอะ
ใคร
จริงเหรอนั่ง
จริง
ชวนทุกวัน
สมาธิกันในกอง
คือถ้าสมมติว่าบางคนแบบว่าวันนี้ดูไม่มีสติดูอะไร เช่นหนู ดูไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะตอนนั้นน้องน้องพี่ไม่ค่อยมีสติ
อ๋อเล่นตัวเองเหรอเล่นตัวเองเหรอ
เล่นตัวเองแล้วอะ
ไง
เล่นตัวเองก่อนเนาะ
เออ
ก็จะแบบชิงชิงต้องแบบนั่งสมาธินะพี่อะนั่งสมาธิทุกวันเลยแล้วแบบ
อืม
พี่นั่งสมาธิวันวันละกี่ชั่วโมงวันละกี่ชั่วโมงหนูก็แบบพี่โนอนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุ
สาธุ
เอออยากให้น้องมีความสุขไงได้บุญอะไรอย่างเงี้ยไง
ได้บุญไหม
เขาแบบอีกนิดนึงคือมรรคทายกแล้ว
เขาก็จะพาไปทางดีๆเราก็จะไปอีกทางอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นไหม
ก็เรามันเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเรื่อง
เขาสายเดียวกัน
Magic Eve เนาะเป็นไงบ้าง
ครับอ๋อลืมเลย
อ๋อ
นี่ลืมเลยนะ
อ่ะพี่พิมพ์พี่เจี๊ยบเป็นไงอ่ะ
ยังไง
อ๋อดีครับพี่พิมพ์พี่เจี๊ยบดีครับน่ารักพี่พิมพ์มากองบ่อยมาก
ซื้อขนมมาฝาก
ซื้อขนมมาฝากพี่เจี๊ยบมาทีก็อารังมีขนมขนมอะไรหลายๆอย่างที่แบบมาเซอร์ไพรส์พวกเรา
ใช่
แล้วก็พวกทีมงานนักแสดงทุกๆคนก็น่ารักทุกคนครับมันเหมือนว่าเวลาเราไปทำงานเนี่ยบรรยากาศบรรยากาศกองมันดีมันก็ทำให้เราแบบว่า ไม่เครียดทำงานได้ออกมาแบบได้ได้เต็มที่ครับ
ใช่
โอเค
ค่ะ
เงียบเลยพอซีเรียสแล้วเงียบกิ๊บเลย
พี่แป้งมีอะไรเสริมไหม
ค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนบอกเลยค่ะ มาแล้วเหมือนเหมือนมาอยู่กับครอบครอบครัว <laughs> มาแล้วก็เหมือนอยู่กับครอบครัวค่ะ รู้สึกว่าเอาขำแล้วกำลังมาโหมดจริงจัง <laughs> ค่ะ มีความสุขเวลามากองมันทำให้เหมือนแบบพอบรรยากาศกองมันดีแบบผู้จัดน่ารักอาหารอร่อยทุกอย่างมันดีไปหมดก็เลยอยากมาทำงานทุกวันกองคุ้งเสน่หาก็เลยมีแต่แบบความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ใช่ครับ
เย้
ต่อเลย
สวยอ่ะ ตอบคำถามต่อไป
คำถามต่อไปอ่านบ้างไหมอะ
ถามพี่แป้งพี่นีโน่ในเรื่องต้องเล่นลิเกพร้อมกับการแสดงละครไปด้วยเล่นยากไหม ร้องลิเกให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับเอาอันอันแรกก่อนเลยนะในเรื่อง พอเราเล่นลิเกแล้วก็กับแสดงละครไปด้วยจริงมันก็จะต่างกันต่างกันเนาะ
ต่างครับ
เพราะว่าเล่นละครเนี่ยมันเป็นละคร comedy ครับแล้วมันก็เลยต้องเล่นให้ใหญ่หน่อยเพราะว่าการเล่นของเราบางบางบางช่วงเหมือนเราเล่นเหมือนการ์ตูนกันเลยนะ
อืม
ใช่สนุกสนุกครับแล้วก็เลย
เหมือนการ์ตูน
มันเป็นละคร comedy อะครับมันก็เลยมีความใหญ่ขึ้นไปหน่อย
ใช่
ของทุกๆตัวละครเลย
ครับ
ครับผม
สนุกมากเลยค่ะก็คือเล่นเล่นลิเกมันก็จะเป็นการแสดงอีกแบบหนึ่งเล่นละครก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างสนุกค่ะ โอเคค่ะจบง่ายๆ
จบง่ายๆอย่างนี้นะ
ใช่จบง่ายๆเลย
อย่างนี้เลยค่ะแล้วก็เราก็ต้องมาลองลิเกด้วยนะจริงๆแล้วอะ
ร้องลิเก
มา
ใช่จดไว้
ใช่
หน่อยบิวกับชิงเอ้ย
แม่ยอดชีวันขวัญชีวา
มันด้วยมันด้วย
ได้แค่นี้ครับ
อ่าจริงๆนะ
อ่าชิง
มั่นใจ
เอาสิเอาสิเอาสิ
ฮะ
เอาสิ
ฮะ
ว่า
ฮะเออเออ
เมื่อกี้เอาสิ
แม่สาวรุ่นดารุณีเนี่ยร้อง
เออ
อุ๊ย
อ่าเดี๋ยวพี่บอก
เลย
แม่สาวรุ่นดารุณี
อ่าแม่สาวรุ่นดารุณี
เออเออเออแล้วเออเออ ไม่ได้ค่ะ
อ่าลองไหม
อ่าเดี๋ยวให้นีโน่กับแป้ง
อ่ะ
ผมนีโน ขอกราบทุกท่าน รับบท วิชาญแม่จ๋า
หนูดอกเอื้องก็ตามมา กราบนายนาง ทั้งนั้น คุ้งเสน่หาช่องเจ็ดเฮดดี
ฝากแม่ฝากพี่ชมกัน
เตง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 
เต็งเต็งเต็ง
เต็ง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 
อ่ะต่อที่ชิงจ้า
ฮะ
แม่สาวรุ่นดารุณี
หนู มาละสิ
เอาละ
ห้าสี่สามสองมา
แม่สาวรุ่นดารุณี
แม่สาวรุ่นดารุณี
ร้องร้องหน่อยนิดนึงนิดนึง
เอ่อพี่ต้องเริ่ม
แม่สาวรุ่นดารุณีอ่ะน้องแป้งดีกว่าสอน
แม่แม่สาวรุ่นดารุณี
หืมมาซะสูงเลย
ส่งไปเหรอ ต่ำหน่อยไหม
แม่
อ่ะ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 
เออได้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 
ได้ได้คีย์ถูก
แม่สาวรุ่น ดารุณี
อายุเพิ่งได้สิบสี่
โอ้โหประโยคแรกก็จะตายอยู่แล้วนะ อายุ อ่ะ
อายุอายุเพิ่งได้สิบสี่
อายุเพิ่งได้ สิบสี่
อ่
เออ
อ่าประมาณนี้
า
ผ่าน
เราเปลี่ยนคำถามเนาะคำถามเถอะเปลี่ยนเถอะ
ผ่าน
อ่านเลยหยิบอ่านเลย
ยี่บัง
อย่าเลย ถามทุกคนค่ะออกอากาศไปตอนแรกกระแสตอบรับเรื่องนี้ละครดีมากๆเอ้ยกระแสตอบรับละครเรื่องนี้ดีมากๆแฟนชื่นชมเยอะมากรู้สึกอย่างไรบ้าง
อันนี้เขาคอมเมนต์ว่าละครเราตลกเฮฮามากมี
อืม
อ๋อ
เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
มาลาสีปากแจ๋วมาก
ไม่ตลกนะเป็นคนสวย
เออ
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 เป็นคน
สวย
เอออ่า
สวย
เป็นคน
เสื้อ
มาก
สวย
เสื้อ
ปากแจ๋ว
มาลาสีสวยออร่าดีมากเป็นไงบ้าง
ยืนอีกแล้ว <laughs> ยืนเก่งจริงๆเลยเรา
อ่ะตอบตอบทุกคนเนี่ยตอบทุกคนอ่ะทีคนละประโยคนิดนิดหน่อยหน่อย
อ่า
ได้ค่ะ
ก็ก็รู้จักเอ่อรู้รู้สึก
เอาไม่
ก็ดีใจอะเนาะ
ก็ดีใจครับก็ดีใจ
ดีแต่ดีใจจริงๆครับเพราะว่า พอนโน่ก็ได้ไปเล่นลิเกไงมาสองวันเพราะว่าเพิ่ง on ไปเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมครับก็
อืม
feedback ดีมากคนดูละครแล้วก็เขาบอกว่าเขาอยากจะให้ถึงวันจันทร์เร็วๆสนุกมากตลกมาก
ครับ
ครับ
อืมเอาบิว
ก็ดีใจครับภูมิใจที่เราได้ทำงานอย่างเต็มที่แล้วมันออกมามีคนมีคนรับชมแล้วก็ชมแล้วชมพวกเรามันก็ดีใจครับขอบคุณครับ
อืมอ่ะสองสาว
ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกๆคนที่ให้กระแสตอบรับที่ดีนะคะแล้วก็เออดีใจที่แบบเออเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนอาจจะแบบคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านมามาดูแบบละครสนุกสนุก
อืม
อืม
กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มาดูน้องสีด่า
ค่ะ
มาดูน้องสีด่าพี่ไม้แค่นั้น
ใช่ สนุก
เออ
ก็ตลกแล้ว
มาก ใช่
comedy ด้วยเนาะ
ใช
คอมดีด้วย
ใช
่
่
อ่าโอเคอ่ะแป้งค่ะ
ค่ะ ค่ะเหมือนทุกคนเลยค่ะก็ขอบคุณเอ่อแฟนคลับทุกๆคนเลยนะคะเพราะว่าจริงๆต้องขอบคุณเพราะว่าเหมือนกระแสตอบรับค่อนข้างจะดีมากแล้วทุกคนก็ชมมากว่าโอ้โหนางเอกสวยมากปากแจ๋วมากแล้วบทจริงๆคู่นี้เขาน่ารักมากอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ติดตามต่อไปเพราะเขาจะด่ากันมันกว่านี้ค่ะ
ใช่
เย็นนี้อยากกินอะไร
สนุกมาก
<laughs>
เขาด่ากันมาก่อนนี้เหรอ
ไอ้ชิงเดี๋ยว
มันกว่านี้ค่ะ
คนละห้าร้อยนะแล้วก็ให้ไปเลย
ใช่ได้ได้ได้
แล้วไปกินอะไรก็ได้แล้ว
แต่
<laughs>
แต่เรา
ว่าตัวอย่างละครที่ออกมาฉากจริงๆปากแจ๋วหมดเลยนะ
โอ้ย
จริง
อืม
แล้วเขาเล่นเป็นตัวเองไง
ไม่จริงหนูอ่านตามบท
แล้วทีเนี้ย
อันอันนี้ถามจริงๆนะใช้เวลาท่องบทนานไหม
ว่าไม่นานค่ะพี่ไม่นานไม่นาน
เห็นไหม
เก่งมากเลยโอเค
ไม่ไม่คัดเลยด้วยนะ
ไม่คือเราเป็น
คัดน้อย
จะบอกว่าเราเป็นคนแบบความจำแบบว่าในระยะสั้นดีอยู่
อืม
ไม่ได้ว่ามาจาก inner หรือใดๆไม่ใช่นะอย่าเข้าใจกันผิด
ไม่แต่พี่ว่ามาจาก inner นะเวลาเล่นกับหนูอะ
มาดีมากเลยนะ
แล้วเนี่ยนานๆพี่นีโน่เขาจะพูดอย่างนี้นะ
เออพูดน้อยต่อยหนักมาก
เนี่ยคือเขาไม่เขาไม่พูดปดอยู่แล้ว
เออ
อืมอืม
อืม
เขาพูดเรื่องจริงทั้งนั้นเลย
แต่น่ารักที่สุดน้องพี่น่ารักที่สุด
อ่
โอเค
แต่ปาก
าโชว์
อ๋อ
ปากแจ๋วแต่ปากแจ๋วด้วย
โชว์อ่าโอเคอ่ะคำถามต่อไปเลยค่ะ
ครับ
สองคำถามสุดท้าย
ถามชิงชิงบทมาลสีไกลตัวเราไหมเรื่องนี้เป็นสาวแก่นมาก
อุ้ย
โอ้ย
อันนี้ไม่ต้องตอบแล้วเมื่อกี้ตอบไปแล้ว
ไกลตัวเราไหมก็ไกลอยู่อะค่ะเพราะปกติแบบเรียบร้อยพูดน้อยเป็นคนหวานหวาน
หวานหวาน
ว่า
อื
ใช่ไหมใช่ไหมบิวใช่ไหมใ
ใส่ชุดกระโปรงเดรส
ใช
ช่ไหม
ผม
ดอกไม้
่
เอ่อ
ขึ้น
ผมกลับก่อนนะผมกลับก่อนมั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 น
ฟึงฟึงฟึง
มันมันเฟกใช่ไหม
มันเฟกไปมันไม่ได้จริง
อ่ะประโยคหลังแล้วตอบให้ดีนะคำถามหลัง
ความรักคู่เรากับบิวในละครจะเป็นแนวไหนคือส่วนใหญ่อะสีกับพี่ไม้เนี่ยจะเป็นแบบแนว comedy
อืม
คือไม่ได้ยอมรับว่าเราแบบรักกัน
ๆรักกัน
ก็คือจะปากแข็งเป็นคนที่ปากแข็งไม่รู้ใจตัวเอง
อืม
อืม
แล้วก็คือจะใช้วิธีการกัดกับเขาไปเรื่อยๆจนแบบจนจนมันจะมีเหตุบางเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้รู้หัวใจตัวเอง
แต่
ไงเหมือนเพลง
นี่
แล้วกับ
ไงเพลงที่
กับตัวบิวก็
ใช่เอาอีกแล้ว
พี่พิมพ์ร้องไง
ปากแข็งใช่ปะ
ผมไม่ปาก
อะไรนะคะ
อ๋อของบิวปากแข็งปะพูด
แข็งผมพูดตรงๆ ผมพูด
ใช
ตรงๆอืม
ตรงๆว่าผมช่อบ แต่เขาอะปากแข็ง
อื
เนี่ย
ม
เหมือนชี
ปากไม่ตรงกับใจ
อืมเหมือนชีวิตจริงเลย
อืม
โอ้ยน่ารัก
หืมหืมฮะอะไรนะ
โอเคดี
แกล้งเอ๋อดิ
เออเออเออ ปากเบี้ยวเหมือนอันเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่นีโน่จะว่าไงนะคะ
บอกว่าที่เขาพูดมาเหมือนเพลงที่พี่พิมพ์ร้องไงครับ
อ่าใช่
อืม
เพราะมากนะคะ
เพลงปากไม่ตรงกับใจ
ผมชอบผมชอบมากเพลงนี้ผมฟังประมาณสี่สิบห้าสิบรอบได้แล้วนะ
พอมาก
โอ้
เพลงเพิ่งปล่อยนะเมื่อกี้
อืม
หยอกหยอก
คุณปล่อยมาตั้งนานแล้ว
หยอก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 
โธ่
ร้องยังไงนะคะร้องว่ายังไงนะ
แล้วก็คือจะได้กลิ่นอาย
อ่ะสี่สิบห้า
เป็น
กลิ่นอายของแบบ
สิบเที่ยว
เป็นแฟนยุคเก้า
อย่
สมัยก่อน
ศูนย์
า
ยุคเก้าศูนย์
น้องยังไม่ได้หัด
เออเป็นเพลงเป็นเพลง
ปากมันไม่ตรงกับใจที่คิดอยู
นี่
เออ
อ่า ฟังฟังฟังอยู่
ไปดูนะคะแบบ
ฉันผิดไหม
เขากลับมาร้องเพลงนะคะคุณพิมพ์ซาซ่า เราจะได้กลิ่นอายความเป็นยุคเก้าศูนย์
อ่า
ใช่
โอเค
พี่พี่พิมพ์ครับถ้าดูอยู่บูลลี่ครับ บูลลี่นะ
แม่หนูไม่เคยบูลลี่แม่หนูแบบ support แม่ตลอด
อ่
นี่
อืม
าเลยอืมโอเคอ่ะคำถามสุดท้าย
อ่ะข้อสุดท้าย
ก่อนไปคำถามสุดท้ายให้แฟนๆพิมพ์กันเข้ามาหน่อยตอนนี้ทีมงานคัดเลือกอยู่นะคะ
ครับผมชวนบอกความประทับใจในละครคุ้งเสน่หานะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์กันเข้ามา
อ่าเรามีอะไรมาแจกคะ
เล่าถึง เอา
มี สมุด
เดรี่
ไดอารี่
เข้าช่วงผิดอยู่นะ
ทางช่องเจ็ดนะครับ
เข้าช่วงผิดอยู่นะ
ซึ่งจะมีลายเซ็นของพวกเราสี่คน
ครับ
อืมโอเคค่ะ
อ่ะต่อที่ข้อสุดท้าย
อ่ะ chingching คำถามสุดท้าย
และอย่าลืม
เล่าถึง อ่ะเอาไปพูดเอง
ละเล่นละเล่น
เล่าถึงบรรยากาศในกองการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างใครคือตัวจี๊ดที่สุด
อืมตัวจี๊ด
ถ้าตัวจี๊ดที่สุดเนี่ยมันมีหลายคนหลายหลายหลายคน
อืม
อยู่ในนี้ไหม
ใช่
หมายถึงตัวจี๊ดในเรื่องหรือตัวจริง
ไม่มี
เอาเอา
ตัวจี๊ดในกองในกองอะไร
อ่ะอ่ะตัวจริงเหรอ
ใน
อ๋อใน
อย่างเงี้ย
ตัวจี๊ดใน
กอง
กอง
หลังกล้องอะไรอย่างเงี้ย
กอง อาไทย
อ๋อ
อืม
อ่า
อาไทยคือหนึ่งในตัวจี๊ด
น้องอาไทย
อืมอืม
เพราะว่าเขาจะมีมุกที่ไม่เคยซ้ำแล้วทุก
อืม
ใช่
คนจะขำแล้วถ้าสมมติว่าทุกคนขำแล้วทุกคนก็จะไหลสั่น
เออเออ
ใช่
ผู้กำกับก็จะแบบเฮ้ยเหนื่อยแก
เออ
สงสารเลยสงสารพี่เป็ด
อืม
แล้วก็จะมีพี่อ้น
อ่า
อ๋อ
พี่อ้นแต่พี่อ้นเขาจะเข้ากับพี่แป้งบ่อย
อืม
ครับ
ใช่
อย่าอย่าโยนพี่อ้นมาทางนี้ <laughs> ไม่กล้าตอบอ่ะตอบ
อันนั้นก็จะ
แล้ว
แทน
ซีนไหม
อันนั้นก็จี๊ดจี๊ดอยู่
พี่อ้นจี๊ดพี่อ้นจี๊ด
จี๊ดในเรื่องจี๊ดในเรื่องอะไร
จีดมาก
ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องไม่ดี <laughs> โทษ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 ถ้าพี่อ้นดูอยู่ขอโทษนะคะ
เฮ้ยเราก็แซวพี่เราได้ไงเนาะ
รักไงรักกันเออ
รักรัก
อืมอ่ะพูดถึงนิดนึงแป้งเขาฉากด้วยกันกับอ้น
ค่ะ ค่ะ
ด่าไปเยอะเลย
ไม่คือแป้งอะแบบเห็นทุกคนเออแบบว่าแหย่พี่อ้นได้ใช่ไหมแต่เราเพิ่งเจอกันวันแรกก็ไม่กล้าว่าไม่กล้าด่าอะไรอย่างงี้ไงแป้งก็จะแบบว่าแอบด่าในบทอะไรอย่างเงี้ยนอกบทอะไรอย่างเงี้ย
นอกบทคือนางแบบเสริมเติมแต่งบทขึ้นมาเองไม่ได้มีเขียนอยู่ในบทแต่นางคือด่าเพื่อนจริงๆ
ใช่ ใช่อะไรอย่างเงี้ยพี่อ้นน้องขอโทษ <laughs> เนี่ยรู้หมดแล้วเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
เออไม่ทันละ
ทุกคนต้องไปดูนะคะ
โอเค
จะเห็นความเรียวของฉากนั้น
แต่เพื่อให้มันสนุกขึ้นใช่ไหมแป้ง
ค่ะ ใช่เพื่อให้มันสนุกขึ้นละลายพฤติกรรม
ไม่ได้อคติหรือความในใจเลย
ไม่เลย
อ่ะโอเคก่อนลาแฟนๆให้ทุกคนฝากติดตามชมละครกันหน่อย
อืม
มันจะเข้มข้นขึ้นยังไงบ้างใน character ของตัวเอง
ครับผมก็ฝาก ในตัวไม้ด้วยนะครับ วันนี้เอ้ยวันนี้เป็นอานนท์แล้วก็จะเป็นไม้แล้ว ก็ฝากด้วยนะฮะดูความทะเลนของไม้ว่าไม้จะทะเลนน่ารักขนาดไหนฝากด้วยนะครับ
เออ
อืม
ครับผมก็ฝากวิชาญขวัญอยุธยาด้วยนะครับว่าต่อไปในท้องเรื่องจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
ภายในเรื่องจะ เป็นรูปแบบไหน
อืม
นะเป็นรูปแบบไหนจะมี
มีใครมาจีบมีใครมารักอีกไหม
เออใช่แล้วเราจะเอาชนะเอาชนะใจเขาได้ไหมอะไรอย่างนี้ดีกว่านะ
แล้วใครล่ะ
เออ
ต้องติดตามชม
อ่ะแป้ง
ตลกโอเค <laughs> ครับ
แล้วบอกด้วยนะตลก
โอเค <coughs> ฝากดอกเอื้องด้วยนะคะ <laughs> นางเอกลิเกซุปตาค่ะ ก็คือในเรื่องนะคะ แป้งก็จะ ไม่ชอบคนบางคนแถวๆนี้นะคะ ก็ฝาก
พูดชื่อมาเลยดีกว่าใคร
ใครบ้างรีบชี้เลย
อะ
ฝากฝากติดตามคู่ของดอกเอื้องกับนางสีด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
สี่
นางสี
ค่ะก็รอดูบทสรุปของความรักของพี่ไม้และก็น้องสีด้วยนะคะว่ามันจะจบมันจะลงเอยยังไงนะคะจะปากเก่งต่อไปอีกได้แค่ไหนนะคะฝากด้วยค่ะคุ้งเสน่หาค่ะ
เอ้ย
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนลาฝากบอกแฟนๆหน่อยนะคะว่าผู้ที่มาร่วมสนุกกับเราเราจะประกาศรายชื่อหลังจบไลฟ์
ค่ะ
พี่ไม่พูดเอง
ไม่มีวันเลน
หนูเลย
ตัวแทน
ค่ะเราก็จะประกาศผู้โชคดีนะคะ หลังจบ live นะคะ พร้อมเอ่อ ถูกไหมอะ
ของชวนดูไลฟ์สด
ใช่
พร้อมชวนดู live พูดคุยกับนักแสดงนะคะกรงกรงน้ำผึ้งนะคะ
อ่า
เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะวันนี้เรา
วันนี้
วันนี้
ก็มีไลฟ์สดอีกเหมือนกัน
วันนี้มี live สดของกรงน้ำผึ้งเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ
อืม
อย่าลืมดูนะครับ
ครับ
ครับโอเค
ครับผม ส่วนวันนี้บ๊ายบาย
พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดี
เดี๋ยว
ต้องเกริ่นอะไรหน่อย
ค่ะ
ไปนะ
นะ
สวัสดีค่ะ
ไปก่อน เดี๋ยวดูคุ้มกันหาไม่ทัน เดี๋ยวผมรีบกลับบ้านก่อน
เออต้องไปดูด้วย
เออโอเคค่ะ
บ๊ายบาย